So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.
อะไรหมี วันนี้เราอยู่ที่เจ็ตนะคะ สาขาอะไรนะพี่ดิดสเตเดียมวัน วันนี้มีน้องๆจากอยุธยามาซ้อมด้วย 4-5 คน เด็กมัธยม ก็เพราะว่า ช่วงพักระหว่างเซตนะคะ เป็นไงบ้างครับประวานพักระหว่างเซต
ดูสภาพหนู
ฮันนี่ยังชิลนะคะฮันนี่ยังชิล พี่ปื้มก็ยังชิล ตอนนี้เลิกซ้อมแล้ว happy สุดๆ
เดี๋ยวเชิญมา one two three three
ใช้กระเป๋าลากเลยค่ะถ้าขนาดนี้ค่ะ
แม่เจอกระเป๋าลากมาก็ยังงงตัวเองอยู่ ของเยอะมากค่ะ มาซ้อมกับพี่ๆวันแรกเป็นไงบ้างเอายืนใกล้ๆกันหน่อย
สนุกค่ะ
มาซ้อมวันแรกเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะเมื่อยค่ะ
เมื่อยตอนนี้ยังไม่เมื่อยหรอกเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ ตื่นเต้นไหม
นิดนึง
อ้าว วันนี้เจอ green zone นะเราเจอ red zone จะเหนื่อยกว่านี้โอ้แต่อยุธยาซ้อมหนักอยู่แล้วไม่เหนื่อยหรอก โอเคเดี๋ยวเอาสวัสดีแฟนๆหน่อย
งั้นเอางี้พรุ่งนี้เจอกันครับ
ปิดวันศุกร์